สุภาษิตบทที่ยี่สิบสามข้อที่สามสิบเอ็ดอย่ามองดูเหล้าองุ่นเมื่อมันมีสีแดงเมื่อมันเปล่งประกายในถ้วยและมันไหลลงอย่างคล่องคอข้อก่อนหน้านู้นเลยนะครับก็ในข้อยี่สิบหกบอกว่าให้เรามอบใจให้กับพระเจ้าแล้วก็ตาเราจับจ้องทางของพระองค์ในข้อนี้ก็พูดทำนองนี้กันตาเนี่ยอย่าเอาไปมองมองให้มองทางของพระเจ้าอย่าไปมองอะไรอย่าไปมองเหล้าองุ่นหรือในอีกมุมหนึ่งก็คืออย่าไปมองสิ่งยั่วยวนแห่งโลกนี้โอ้โหดูสิคนนั้นเขาขับรถสปอร์ตสุดหรูเลยเรายังขี่รถโตโยต้าคันเล็กๆอยู่เลยโอ้โหดูคนนั้นบ้านใหญ่โตดูบ้านเราสิโอ้ดูมือถือเขาแพงๆมือถือเราถูกเหลือเกินอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอย่าไปให้ตาของเจ้าเนี่ยไปมองสิ่งที่ยั่วยวนแห่งโลกนี้ในข้อนี้เปรียบเทียบหมายถึงเหล้าองุ่นอย่ามองดูเหล้าองุ่นเมื่อมันมีสีแดงเปล่งประกายเหล้าองุ่นในแผ่นดินคานาอันในเวลานั้นนะครับก็จะมีสีแดงซึ่งเป็นเหล้าองุ่นที่นิยมมากแล้วก็เป็นถือว่าเป็นเหล้าองุ่นชนิดดีแล้วก็เป็นสีที่งดงามที่สุดก็จะมีสีแดงสดใสเป็นประกายแล้วก็ดูสวยงามมากในที่นี้หมายถึงว่าจงอย่าไปมองดูสีที่สวยงามของมันอย่าตัดสินคุณภาพของมันด้วยสิ่งที่ตามองเห็นทั่วๆไปโอ้โหเหล้าองุ่นในถ้วยนี้สีมันน่ากินเหลือเกินแดงสดใสโอ้ต้องเป็นเหล้าองุ่นอย่างดีแน่นอนน่ากินเหลือเกินแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ดีมันเป็นอันตรายถ้าเจ้ากินเข้าไปมันจะทำลายชีวิตของเจ้ากินเข้าไปเจ้าเจ้าเจ้าเมามันจะทำลายชีวิตของเจ้าวันนี้ก็เหมือนกันพอเราดูสิ่งยั่วยวนแห่งโลกนี้โอ้โหดูสิคนนั้นก็เป็นอย่างนี้โอ้ถ้าเราเป็นอย่างนี้ก็ดีเนาะถ้าเราอย่างนั้นก็ดีต่างๆโลกเนี่ยมันใส่ค่านิยมต่างๆเข้ามาในสื่อโฆษณาในสิ่งต่างๆมาสู่ชีวิตของเราเพื่อหลอกเราล่อเราให้เห็นว่าโอ้ดูสิมันน่ากินจริงๆแล้วพอกินเข้าไปพบกับความโศกเศร้าและเสียใจเมื่อจมอยู่กับมันเมื่อไล่ตามมันเมื่อแสวงหามันเมื่อตาจับจ้องมันอยากได้สิ่งเหล่านั้นกลับพบกับความโศกเศร้าในมัทธิวบทที่ห้าข้อที่ยี่สิบแปดพระเยซูเตือนว่าถ้าผู้ใดมองหญิงด้วยใจกำหนัดผู้นั้นก็ล่วงประเวณีกับหญิงนั้นแล้วใช่ไหมก็คือว่าพอตาเนี่ยเริ่มจดจ่อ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 ในสุดเดี๋ยวใจมันก็จะไหลไปทางนั้นวันนี้ก็เหมือนกันตาของเราเนี่ยอย่าให้เราไปมองที่สิ่งยั่วยวนแห่งโลกนี้มองแล้วมองเล่ามองแล้วมองเล่าเพราะว่าในสุดใจเรามีอกแนวโน้มที่จะถูกชักจูงไปในข้อนี้บอกว่าอย่าไปดูสีแดงของมันที่มันดูสวยงามน่าดูนั้นมันดูสดชื่นมีชีวิตชีวาสดใสสวยงามแต่พอเจ้าไปเกี่ยวข้องกับมันจริงๆมันไม่เป็นอย่างนั้นเลยมันจะทำให้เจ้าร้องโอดโอยโอยทุกข์ใจบาดเจ็บต่างๆเต็มไปหมดเลยหนึ่งข้อก่อนหน้านี้ที่กล่าวมามันเคลื่อนไหวดูมีประกายเหมือนกับแก้วแล้วก็มันไหลลงคอน่าชื่นใจจริงๆมันดูดีในภายนอกและดูถูกต้องดูสวยงามและดูเหมือนมันสัญญาว่าจะให้ความพอใจ ให้ความสุขให้ความเพลิดเพลินแก่ผู้ที่เกี่ยวข้องกับมันแต่ความจริงแล้วหาเป็นเช่นนั้นไม่ใครก็ตามที่เกี่ยวข้องกับมันจะทำลายชีวิตของคนคนนั้นกับดักแห่งโลกนี้ก็เหมือนกันสิ่งยั่วยวนแห่งโลกนี้ดูไปเหมือนเพลิดเพลินโอ้ถ้าได้มีแฟนเยอะๆก็คงจะดีโอ้ถ้าได้อย่างนั้นก็คงจะดีโอ้ถ้าเป็นแบบนี้ก็คงจะดีแล้วพอตามันมองเยอะๆเข้าเยอะเข้าใจมันปรารถนาเราก็เลยเริ่มมอบใจให้กับสิ่งเหล่านั้นแทนที่ใจของเราจะอยู่เพื่อทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าอยู่เพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าอยู่เพื่อให้พระเจ้าพอพระทัยกลับไปอยู่เพื่อแสวงหาสิ่งเหล่านั้นแล้วคำสัญญาของพวกมันเนี่ยล้วนแต่หลอกลวงมาหาฉันสิถ้าแกมีเงินเยอะๆแกจะมีความสุขถ้าแกมีเมียเยอะๆแกจะมีความสุขถ้าแกได้ขึ้นตำแหน่งเป็นผู้จัดการนะโอ้ชีวิตนี้แกจะมีความสุขไปชั่วชีวิตเลยมันโกหกหมดเลยมันเป็นความเพลิดเพลินจอมปลอมเป็นความสุขจอมปลอมแต่สุดท้ายมีแต่ความว่างเปล่าและความโศกเศร้าเสียใจอย่าให้ตาของเราจับจ้องไปที่เหล้าองุ่นเหล่านั้นสิ่งยั่วยวนเหล่านั้นแต่ให้ตาเราจับจ้องไปที่พระเจ้าสิ่งที่ดูสวยงามไม่ได้นำสิ่งที่สวยงามมาสู่ชีวิตของเราเสมอไปแต่การเชื่อฟังทำตามพระคำของพระเจ้าต่างหากที่จะนำความงดงามมาสู่ชีวิตของเราตลอดไป